โอ้สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมา สอน กลายเป็นแอนิเมชันคนเดียวแล้วก็ผ่านซิกด้วยผ่านทั้งรัดกับซิก แต่ก็เข้าพร้อมนี่อยู่พร้อมกันเลยสองก็เกินดิ นี่ผมเดี๋ยว เงินเดือนผมทำไม ขึ้นเจ้าของแกทำให้ฉันเงินเดือนขึ้นทำไม ผมมีแค่คนเดียว ก็เปิดดิ วิธีผ่านแบบ speedrun ก็ง่ายๆ ต้องเหมือนผมก่อน วันอยากดูรูปนี้มากโอ้โห รูปมีสีดำๆมาเลย แอมบูทแอมบูท ไม่ต้องแอบนานๆไม่ใช่เหรอ เอ้ย อ๋อแอมบูท นี่ไงมาแล้ว แอนิเมชัน ผมจะได้เป็นแอดมินแล้วโอ้ เมื่อไหร่ผมจะได้แอดมินสักที ผมต้องผ่าน Seeker ก่อนถึงจะได้เป็นแอดมินแล้วก็ Seek แล้วก็ What the fuck เออไปตรงนั้นนั่นแหละ ไปตรงเลย ดีนะที่ผมตรง โอ้ยไม่อยากจัง ผมว่ารัดแน่เลยรัดมาแค่หนึ่งครั้ง ไปห้องที่15แล้ว กล่องไฟโอ้โห โห เสียงบ้าอะไรนั่น โอ้นี่ มาจากห้องนี้แหละ ท้องฟ้านี่ก็ฝนตกอยู่นะ เอานี่ว่าไอ้กุญแจ ไอ้กุญแจนี่ว่าขอสำรวจของก่อนนะ สำรวจของ ได้สามเร็จละได้ไฟฉายมาด้วย สำรวจของสำเร็จเราก็ต้องไปห้องที่20สินะ โอ้ยไฟนี่เขาสร้างไม่เสร็จแล้วเขาไม่ต่อทำไม ลัด ลัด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  ลอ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  คนหน้าขำเลยลอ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  คนหน้าขำอ่ะ มาจากห้องนี้ละ มาสำรวจของกัน อย่าเพิ่มความเร็ว ไม่มี ตรงเยอะมาก ผมชอบเงิน ไล่มาเทมา ใช้ตอนนี้ซิกแล้วกัน อย่าเพิ่มความเร็วใช้ตอนหนีซิกแล้วกัน ไปเช็ค เฮ้ย ไปอยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ ระวังเสียงสืบด้วยนะสืบ เสียงของสคริปต์ เจอละ โอ้ยอยู่ข้างบนทำ เพื่ออะไร กูอยู่ที่แสงอยู่มึงก็มาหลอกกู ไม่เจอสักทีเลย เจอแต่เงิน เขาก็สร้างสมจริงอยู่นะดอนนี่ โอ้โหโคตรสมจริงเลย ผู้สร้างเกม Doors เขาพัฒนาเกมโคตรเท่เลย สร้างเหมือนชีวิตจริงเลย ชีวิตจริงโอ้โหน่ารักคนไม่น่ากลัวเลย หน้าเหมือนคน ไปชุบ ลอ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 ผมยังไม่ผ่านห้อง ห้องสุดท้ายที่ผมต้องหาแล้วนะ ไม่เจอ เอาทิโมตี ข่อยเจอทิโมตี ทิโมตี ข่อยได้เจอทิโมตี นี่ไง ขอสำรวจของก่อน อ่ะ อันนี้ผม มาถึงห้องสมุดที่ไม่ต้องหาแล้ว นี่ไง ผมว่าแล้วรัดมาแน่ นั่นไง นั่นไง เอาน้อย เอาน้อย โอ๊ย ไอ อาย ไออาย ไออายห้ามมอง ไม่เจอตาลูกตาเลย โอ้ผมไม่เจอ ไฟแช็กผมใกล้จะหมดแล้ว ผมหาไม่เจอ ผมหาไม่เจอเลยโหมันหายากจริง แต่นี่ไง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  เดี๋ยวเสียงมานะ มาเลย มาเดี๋ยวดื่มเครื่องดื่มวิ่งเร็วไว โอ้ยมันชอบหมดนี่แหละผมใช้ ผมวิ่งไม่ได้ผมวิ่งเร็วนะ ผมวิ่งเร็วมากตอนนี้ ต้องใช้การวิ่ง